โอเคครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK ทะเลทรายนะกับวันนี้นะพวกเราก็มากันครบเลยทีเดียวนะครับผมนะก็อย่าลืมนะสำหรับคลิปนี้ต้อง 10,000 ไลค์ถึงจะมีคลิปที่2นะครับอ่ะไปเริ่มกันเลยตอนนี้ทีมงานเรารออยู่แล้วนะครับ มีคนบอกว่าพาทีมงานมาเอาชีวิตรอดในทะเลทรายพี่ว่าน่าจะไม่รอด <laughs> น่าจะตายกันหมด แน่นอนมีพี่นี่แหละน่าจะรอดอยู่คนเดียวนะครับเฮ้ยเกิดมาใกล้เสาสีเขียวพอดีเลยนี่หว่า ก็ถือว่าโชคดีดีอย่างนี้ มาแล้วอยู่ไหนกันวะเนี่ยนี่มันสุ่มกันนี่หว่าแล้วจะหากันเจอปะเนี่ยสรุปตอนนี้ก็คือเรากำลังหลงกันอยู่นะพี่บอลเนี่ยก็นัดทุกคนมารวมกันอยู่ที่เสาเขียวเว้ยทุกคนโอ้โหมีไอเคด้วยเหรอเนี่ย ไอ้บ้าอย่างนี้โดนแดกปะเนี่ย สวยแล้วไง ยังไงดีครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะรอดกันมาถึงตรงนี้ก่อนหรือเปล่า <laughs> มารอลุ้นกันดูจะมีทีมงานนี่มารวมตัวที่เสาเขียวได้ไหมแต่ว่าตอนนี้พี่บอลต้องไปตั้งหลักปักฐานก่อนเว้ยเฮ้ยทำไม stamina ของผมกับน้ำผมนี่ลงรัวๆเลยวะทั้งที่ผมไม่ได้วิ่งนะทุกคน เฮ้ยกระติกเจอแล้วเจอกระติกแล้วทุกคนเอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้เราต้องสร้างเผ่ากันก่อนแล้วนะครับทุกคน เผ่าของเราชื่อว่าเผ่า Bongamerz นะครับตอนนี้พี่บีน่าจะยังไม่มานะเพราะว่าน่าจะมาไม่รอด <laughs> เฮ้ยได้ยินเสียงแว่วๆเดี๋ยวน่าจะมาแล้วว่ะทุกคน
นี่ไงอยู่ตรงนี้ นี่
กระติกเข้าเผ่า
นี่ไม่เห็นพี่บอลเลย
ไหนพี่บีอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงเสาเนี้ย
โดดลงมาดิพี่บี พี่บีไปวิ่งแรงบนเนี่ย
มันไม่มีแรงเดินพี่บอลกระดูกหักแล้ว
โอ้โห แล้วทำไม stamina กูมันหมดตลอดเวลาเลยวะเนี่ยทุกคน คนอื่นเป็นป่ะ
นี่ถ้ากระโดดลงไปเนี่ยตายแน่นอน
อ๋อพี่บีจะตายแล้วนี่หว่าทำไงดีวะเนี่ยเดี๋ยวไปหาน้ำกินก่อนแล้วกันตอนนี้
มันขาดน้ำ
หิวน้ำมากเลยเดี๋ยวกินไอ้เบอร์รี่แทนก็ได้นี่หว่า ตอนนี้หาน้ำยากแต่เบอร์รี่ก็ไม่ใช่ว่าจะขึ้นเยอะนะใน map ทะเลทรายเนี่ย กินก่อนกินก่อนกินก่อน นี่ไงเห็นไหมไม่ขึ้นจริงด้วยผมวิ่งไม่ได้ว่ะในเซิร์ฟนี้มันมีปัญหาอะไรกับ stamina ผมไม่รู้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่ไงน้ำกินอยู่นี่ขอให้ได้น้ำก็พอผมต้องเติม stamina ตัวละครผมให้กระฉูดเลยเนี่ย เอาไป stamina แม่งอย่างเดียว เซิร์ฟมันรวนๆอยู่นะตอนนี้ มีใครมาตายตรงนี้ไหมเนี่ย <laughs> ไอ้กระติกเหรอคือมาถึงแล้วโดนจระเข้แดกแน่นอนเลยเนี่ยอันนี้ เอาเนื้อมาก่อนของอะไรมีบ้างวะเนี่ยเฮ้ยของเยอะอยู่นี่ว่าอันนี้ให้มันเก็บของมันเองเว้ย พี่บีหายแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วนี่เร็วพี่บีเข้าเผาก่อน
เบอร์รี่อยู่
แล้วค่อยตายก็ไม่เป็นไร raptor อยู่ข้างหลังพี่บีรีบเข้าเผาเลยนะโอ้ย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 ต่อยต่อยลุกต่อยอุ้ยไปไหวแล้ววิ่งเลย เฮ้ยให้มันแดกศพพวกนั้นไปก่อนอุ้ยอะไรปันปันอุ้ยลอยลอย โอ้ยโอ้ยเอื้อตายกันหมดเลยอุตส่าห์หากันเจอ สวยแล้วพี่บีเข้าเผาทันยังวะโอ้น่าจะเข้าไม่ทันว่ะ ถ้าเข้าไม่ทันอย่างนี้มาเกิดกับเราไม่ได้ดิแย่เลย ทำไงดีวะเนี่ย มันต้องมีจุดเกิดไงเมื่อกี้พี่บีเข้าไม่ทันชัวร์ 100% เดี๋ยวไม่เป็นไรผมเก็บของก่อน เก็บน้ำมันไว้ก่อน เอาละเดี๋ยวผมจะวางเตียงนะเพื่อให้กระติกมัน warp มาได้นะครับผม อุ้ย raptor ด้านหน้าอีก เมื่อกี้ว่าแล้วว่าพี่บีต้องโดนเล่นแน่พี่บีช้าอยู่ เดี๋ยวเราต้องจัดการ raptor พวกนี้ได้ มันก็ได้แดกเราแค่ครั้งเดียวแค่นั้นแหละน้องๆไม่ใช่ว่าเอ้ยจะแดกได้บ่อย เดี๋ยวมันโดนแน่แป๊บนึง โอ้เมื่อกี้กูเติม stamina อยู่เซิร์ฟนี้แบบ stamina โกงๆบ้าๆบอๆอยู่คือถ้าเล่นไม่ตายแล้วมันจะไม่ขึ้น stamina ให้ อันนี้ผมเช่าเซิร์ฟแล้วนะรอบนี้แต่ว่ามันก็ยังเอออยู่ เอาละ จะหลบอยู่หลังไอ้ตัวนี้เลยเว้ยหูยอากาศร้อนมากใครตาย <laughs> กระติกโดน raptor แดกแล้วใจเย็นๆเดี๋ยวพี่บอลวางเตียงให้แต่ว่าตอนนี้น่าจะขาดหนังว่ะ กูจะฆ่าอะไรดีวะเนี่ยเพื่อให้ได้หนังนี่ไงเจอบอไอ้หนู ป๋าขอโทษป๋าขอโทษขอโทษขอโทษด้วยขอโทษด้วยมากูจะฆ่าพวกมึงให้หมดเลยเอ้ยเออเออเออ เอ้ยเอาให้ตายเรียบร้อย เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งอุปกรณ์โอ้โห fortitude ต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้ fortitude ก็น่าจะช่วยไม่ได้ครับเพราะว่าอากาศแบบสุดจริง โอเค pickaxe มาก่อน โอ้ยร้อนมากร้อนมากตายกันละนัวเลยนะตอนนี้ ใจเย็นๆใจเย็นเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย ขอให้ได้เตียงก็พอ กระเด็นเลยมึงเจอบอ นี่เลย จับไปสักตัวนึงดีกว่ามั้งตัวนี้จับไว้แล้วกันตัวแรกน่าสงสารอ่ะใส่เรียบร้อยครับเจอบอหนึ่ง โอเค กำลังจะตายแล้วหลบอยู่ในนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวต้องมีเสื้อผ้าก่อน หมดมีเยอะอยู่เสื้อผ้ามาก่อน กันร้อนไม่น่าจะกันได้หรอกแต่ว่าลองดูแล้วกันเผื่อได้ เอามาเลยมาเลยแบบครบเซ็ต fortitude เพิ่มไปอีก ได้ไหมเพิ่มอีกสัก30 30ยังไม่ได้ไม่มีชุด ถ้าไม่มีชุดไม่ไหว นี่อันนี้ cactus sap เอาอยู่ป่ะยังไม่อยู่ ต้องใส่เสื้อผ้าก่อนนะ ถ้าเสื้อผ้าไม่ครบนี่ก็ยังไงก็ไม่น่าจะได้นะครับในตอนนี้ เลือดเหลือ32แต่ดูเหมือนว่าเลือดจะไม่ลงแล้วนะพอมาหลบอยู่ในพุ่มไม้นะตรงนี้ ได้แล้วโอเค รอดแล้วพี่บอลรอดแล้วทุกคนใจเย็นๆ กระติกพยายามหาพี่บีให้เจอแล้วก็ จะได้ ให้พี่บีมาเกิดที่เตียงได้ตอนนี้เดี๋ยวลงเตียงก่อน ต้องใช้ foundation ก่อนสักอันหนึ่ง แล้วก็เรียนรู้เตียงมายังไงมีผู้นำดีก็ต้องรอดอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวพี่บอลจะช่วยเองขาดอะไรไปเนี่ย ขาด thatch โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันงั้นลง foundation ไว้ก่อน foundation ไว้นี่ กระติกรอสักครู่ เดี๋ยวกระติกน่าจะได้เกิดขอไปฟาร์มก่อน อันนี้น่าจะไม่ได้ไม้มั้งกระบองเพชรเนี่ยน่าจะได้แค่ thatch โอ้ยนี่แม่งหางชนกู เดี๋ยวต้นไม้ที่ไหนวะเนี่ย ต้นไม้หายากด้วยใน map ทะเลทรายเนี่ยเดินมั่วๆโง่ๆกูก็โดน raptor แดกอีก ต้นใหญ่นู้นน่าจะมีว่ะข้างล่างเดี๋ยวนี่แหละต้นนี้แหละได้ชัวร์ มาเลย ตอนนี้ขวานยังไม่มีใช้อันนี้ไปก่อน ขวาน craft ได้ยังวะเนี่ยตอนนี้ขวานขาดอะไรอีกขาด flint โอ้โห เดี๋ยว flint ตรงนี้ flint ตรงนี้ มา flint มา flint มา รู้สึกเหมือนกับทำไมมัน lag ๆวะเนี่ยจริงๆแบบทะเลทรายไม่ได้กินสเปคนี่หว่าเซิร์ฟ lag ขนาดนี้เลยเหรอ เอาขวานมาก่อน แล้วก็หอก2อัน เตียงได้แล้วโอเค เตียงผ่าน เดี๋ยวกระติกได้เกิดได้ มาเลยหอกเซตเลข3ไปขึ้นบน speed หน่อยดีกว่ามั้งตอนนี้ speed คูณเท่าไหร่วะเนี่ย น่าจะคูณนิดๆอ่ะ crafting skill ไปเรียบร้อย ได้ครับ โอเคกระติกอยู่ไหนไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องให้กระติกเกิดตรงนี้ กระติกเดี๋ยวมาเกิดที่เตียงได้เลย เดี๋ยวจะลงเตียงให้แป๊บหนึ่งส่วนพี่บีน่าจะยากหน่อยเดี๋ยวพี่บอลต้องไปจับตัวอะไรสักตัวหนึ่งไปหาพี่บีนะแล้วก็เอาพี่บีกลับมาให้ได้ กระติกตายโดย raptor พอดี <laughs> ตายพอดีเลยดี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 ตอนนี้เราต้องการหนังแบบสดๆ ผมต้องฆ่าไอ้ตัวนี้ให้ได้เลเวลเท่าไหร่วะเนี่ย เลเวล16เจอกันหน่อยไหม เจอกันหน่อยไหมพักพวกเอาเด้ มาเด้เข้ามาเด้ มาเด้ครับมาเด้อุ้ยโอ้มันแตกโอ้โห มันไม่ทนว่ะ อุ้ยข้างบนโอ้พักโอ้แม่งเอ้ยสู้ด้วยสู้ด้วย อุ้ยตีนระวังตีนระวังตีนเสียบเสียบมึงเก๋าพอปะล่ะเก๋าพอปะล่ะถ้าเก๋าไม่พออย่ามาทำเท่โดนนะมึง ตามเลยตามโอ้โหร้อนร้อนร้อน ไม่ไหวเว้ยตามไม่ทันครับ คือตอนนี้มันหิวน้ำหิวกระหาย ไม่มีแหล่งน้ำเลยแถวนี้ แย่และการที่จะหาน้ำได้ต้องลงไปข้างล่างอีก หรือจะไปเสาเขียวด้านนู้นก็ไกลเหลือเกิน แมลงน้ำมีปะเนี่ยอยู่ดีๆมันก็ร้อนเดี๋ยวหลบแดดตรงนี้ก่อน <laughs> กูต้องหลบแดดก่อนไม่ไหวน้ำหนักมาด้วย คราฟอะไรไปช่วยกูดีวะเนี่ย เต็นท์ก็น่าจะยังไม่ได้นะในตอนนี้ ผมว่าต้องเอานี้ก่อน water skin แล้วก็โบล่าโบล่าก็จำเป็นบูมแมลงด้วยเนี่ย บูมแมลงก็ดีนะครับ ลูกดอกเอาไว้ล่าเดี๋ยวเมื่อกี้เราใช้อันนั้นมันไม่ทันการนะสำหรับหอกต้องเป็นธนูกับลูกดอกนี่ลูกดอกได้เป็น100โบล่าสัก3ถ้ามีโบล่าอันนี้พี่ก็รอดแล้วสบาย ธนู100เลยมาจัดมา เดี๋ยวเซตโบล่าก่อน โบล่าเลข5ธนูเลข4เอาละพร้อมล่าไป ไอ้กระติกมาเกิดจังวะเนี่ยลงเตียงมาให้แล้วเนี่ย ทำไมยังไม่เห็นมันเลยอะ ตายอีกแล้วตายโดย raptor อย่างเดียว กระติกเกิดเตียง เกิดเตียงเลย สั่งการไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมันน่าจะมาเกิดเดี๋ยวรอแป๊บนึงเฮ้ยผมเจอตรงนี้กินน้ำได้เดี๋ยว เมื่อกี้ผมเห็นน้ำ มาแล้วหาน้ำก่อนโอ้โหโคตรกระหาย นี่แหละอยู่แถวนี้แหละเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ อันนี้บอกว่าเนี่ยนี่น่าจะอันนี้แหละทุกคน โอเคตรงนี้กินได้เนี่ย กินหน่อยกินหน่อย ได้แล้วดับกระหายได้แล้ว ทีนี้ใครจะมาบอก เดี๋ยวหา raptor ก่อนผมจะเป็นผู้ล่าบ้างแล้วตอนนี้ เมื่อกี้บังอาจมาเก๋ากับครู โดนแน่มึงแป๊บหนึ่งเตรียมลูกดอกก่อน ตามล่าหา raptor สักตัวนะครับ raptor อยู่ไหนเอ่ย ตรงนี้มีบ้างบอกว่าวะเนี่ย พาราซอเหรอผมต้องจับพาราซอไว้ก่อนแหละดูแล้วอ่ะเฮ้ยเสียงอะไร ไม่มีอะไรนะตอนนี้เอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้ไว้ก่อนโอเค สากกระเบือเมื่อกี้ไม่ได้เตรียมด้วยเอามาใหม่เลยเอามาอันนึงน่าจะพอนะครับทันอยู่แล้วเพราะ damage เราก็ได้อยู่ มึงอย่าเพิ่งไปไหนนะตีตีตีฟาดฟาดล่วงล่วงล่วงไหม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 เออเออเออ แม่งเอ้ยมีล่วงวะ ไอ้กระติกก็โดนฆ่าตายอย่างเดียวไม่เกิดเตียงวะหรือมันเกิดเตียงไม่ได้วะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันมันบั๊กอะไรหรือเปล่าโอเคตอนนี้พาราซอผมสลบไปแล้วหนึ่ง นะครับ ได้แล้วโอเคเอาอีกสักตัวหนึ่ง ผมช่วยงานก่อน แมลงน้ำแมลงน้ำกระหายพอดีค่อนข้างกระหายมากผม กินก่อนอ๋อเยี่ยม เยี่ยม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  ไปกันไปกัน ตรงนี้น้ำมันแมลงน้ำมัน อีกเยอะเลยเก็บน้ำมันไว้ก่อน อุ้ยน้ำมันตัวนี้เยอะว่ะ มึงไปเอาน้ำมันมาจากไหนวะเนี่ยตรงกี้อย่างเยอะ พาราซอตัวด้านหน้านี้อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวจับไปเลย นี่ตัวนี้เวล24น่าจะดีกว่าตัวเมื่อกี้ ยืนหน้ามายืนหน้ามาได้ตีง่ายๆ ตีที่คอดีกว่ามั้งนี่บางทีแบบจมูกมันแข็งนะครับโอ้ stamina หมดไม่เป็นไร ยังไหวยังไหวยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่เร็วเร็วโอ้ยต่อยต่อต่อยต่อแม่งเอ้ยเสียงมาหักอีก เดี๋ยวดิล่วงดิล่วงดิ ล่วงเปล่าเรียบร้อยโอ้โหกระติกมาแล้วโอเคแจ๋ว ตอนนี้เรารวมทีมกันแล้วก็น่าจะง่ายมากขึ้นมึงไปไหนมาเนี่ยอุตส่าห์วางเตียงไว้ให้ตั้งนานแล้วเพิ่งจะมาตอนนี้ก็เหลือแต่พี่บี เราจะทำภารกิจตามล่าหาพี่บีนะครับมาเข้าเผ่าเราให้จงได้ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าอาจจะไม่ง่ายเพราะว่า เราไม่รู้ว่าพี่บีอยู่ที่ไหนแต่ว่าไอ้พิกัดไม่ยากแต่เราต้องหาตัวที่จะไปพาพี่บีกลับมา ซึ่งตอนนี้ผมเจอ raptor อยู่ด้านหน้าแล้วนะครับผมคิดว่าผมน่าจะเอามันอยู่ แต่ไม่รู้มันอยู่กี่ตัวเว้ยมันน่าจะเกิน1ตัวแน่นอนกระติกเตรียมพร้อมเดี๋ยวตามพี่บอลมา เราจะออกล่า raptor โบล่าต้องมี เดี๋ยวพี่บอลจะล็อกขาแล้วก็กระติกก็ช่วยหน่อยกระติกดีดเราจะจับมัน1ตัว เดินมาเดินมาเดินมา เมื่อกี้เห็นแล้วตัวหนึ่งแต่ส่วนใหญ่มันจะไม่อยู่ตัวเดียว raptor มันทำงานกันเป็นทีม ตอนนี้อากาศร้อนมากถ้าไม่มีเต็นท์ก็ลำบากอยู่เหมือนกัน แล้วหาซิวยากด้วยจนกว่าจะได้เจอผีเสื้อ Raptor มันน่าจะวิ่งออกขวาว่ะ เนี่ยน่าจะมาด้านนี้ผมว่า มีแม่หรือซ่อนอยู่ตามพุ่มไม้ใบหญ้าระวังให้ดีนะ นี่เห็นหางแล้วพี่บอลเจอมาแล้ว โอเคพอบวกแล้วตอนนี้ ล็อกมันไว้ก่อนได้แล้วล็อกอยู่แล้ว ทีนี้ก็จัดเลยสากกระเบือตีสากกระเบือตีเลเวล8เลเวล8ไม่ยากแต่ stamina จะหมดว่ะ กระติกล่อตัวนี้ไปกระติกล่อตัวนี้ออกไปก่อน โอ้ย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 แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยโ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 อ้ยหลบสลบยากล่วงเรียบร้อยเกือบตาย raptor เลือดท่วมเลยโดนฟาด เสร็จแล้วหนึ่งตัว ตัวนี้ไปตามกระติกแล้วเดี๋ยวพี่บอลใส่เนื้อเอาละทีนี้เราฆ่าตัวนี้เลย กระติกล่อไว้เดี๋ยวพี่บอลยิงเอง ยิงเข้ารูตูด ยิงเข้ารูตูดยิงเข้ารูตูดอย่าหลบในกระดองนะ <laughs> ยิงเข้ารูตูดเอ้ยเอ้ยเอ้ยหางหางหางระวัง เอ้ยจุดอ่อนอยู่ตรงรูตูดนี่แหละนี่เห็นว่ายิงรูตูดนี่เลือดอย่างเยอะ หรือไม่ก็หัวก็พอได้แต่อย่ายิงกระดอง กระติกจัดเลยอุ้ยเลเวล64พวกเราได้เลเวลเยอะแน่ค่าตัวเนี้ยตายยากมากนี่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  ไม่ตายไม่ตายโอ้โห ตายอย่างยากทุกคน เข้าไปหลบในกระดองแล้วเร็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 วสอยสอย สอยสอยเอาดิ ยิงตรงนี้แหละ raptor ได้แล้วกระติกเอา raptor มาฆ่ามัน เร็วจะได้ฟาร์มเวลบวกบวกสั่งบวกได้หรอวะเนี่ย มันจะสั่งบวกตัวที่หลบอยู่ในกระดองไม่ได้ด้วย สงสัยต้องยิงไปอย่างเงี้ยจนกว่าจะตายไม่ต่อยมันจะเข้าเนี่ยกูดูมึงต่อยไม่เข้าเลยนะ โอ้ไม่มีวี่แววว่าจะเข้าลูกดอกเก็บคืนหน่อย เก็บคืนได้ปะโอ้ยังไม่ตายก็เก็บคืนไม่ได้เหรอ มันกูจะซ้ำอย่างเงี้ย ต้อง craft ที่ขี่ raptor มาก่อนนะถึงจะได้ ดูแล้วตอนนี้ สาดเข้าไปในรูตูดโอ้โหทุกคน ดูความหนังเหนียวของมัน ไม่ได้การแล้วตอนนี้ต้องให้มันออกมาก่อนผมดูที่ขี่ raptor ก่อน ผมว่าบางทีผมอาจจะ craft ได้ก็ได้เมื่อกี้ผมไปฟาร์มมาเยอะนะ ขาดอะไรวะเนี่ยขาดไม้อย่างเดียวเหรอเฮ้ย ได้ดิ อย่างงี้ตรงนี้ได้เลยเนี่ย เอามา นี่แหละต้นไม้เรียบร้อยแล้วที่ขี่ raptor พร้อมนะครับในตอนนี้ จัดมา raptor ไปตามใครวะเนี่ยตามไอ้กระติกเหรอ สวยแล้ว อยู่ไหนวะเนี่ยมานี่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 ก่อนมาตามพี่ดีมาอย่าไปตามไอ้กระติกเดี๋ยวมันพาตาย <laughs> ตามผู้เชี่ยวชาญหน่อยเสียบไปก่อนมาแล้วมาแล้วโอเคใส่ที่ขี่เลยทีนี้แหละฆ่ามันลูกพ่อฆ่ามันฆ่ามัน มึงไม่ออกมามึงตายนะเดี๋ยวเติม damage ไปแม่งขึ้นน้อยด้วยไม่เป็นไร เอาดูดิดูดิมันจะตายปะนี่พวกเราลุมตีตัวนี้มันตัวเดียวเลยปาเละ โอ้ โหตายยาก โอ้ยไม่มีมันตาย เอาดิโอ้ stamina จะหมดก่อนนะเนี่ยดูแล้ว damage ขึ้นน้อยเพราะได้เลเวลมาน้อยเลเวลแค่8เราต้องจับเลเวลสัก100มันถึงจะทำให้เราได้ damage มากๆนะครับตอนนี้ มันไม่ออกมาแล้วช่างมันแล้วกันเอาตัวง่ายๆดีกว่าตัวนี้ยากเกินไป เดี๋ยวตอนนี้ต้องให้ raptor เนี่ยไปเวลก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาด้านนี้กระติกเดี๋ยวไปเจอกันจุดที่เราจับพาราซอไว้ มันต้องลุมเว้ย ถ้า step นี้ต้องลุมอย่างเดียวถึงจะเอาอยู่ ตอนนี้ก็ต้องกินพาราซอไปก่อน กินตัวนี้ได้บอกว่าตัวนี้เวล12น่าจะได้อยู่มาพาราซอนี่เราน่าจะตะปบมันไม่ได้ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอุ้ยเหนื่อยแล้วเหนื่อยแต่ติดพอดีโชคดีโชคดีโชคดีเร็ว raptor จะหลับไหมเนี่ย โอเคไว้ก่อน ค่อยๆกิน stamina หมด เติมก่อนเติมก่อนถ้า stamina หมดแล้วจะทำให้มันสลบได้ เอาละอยู่แล้วตัวนี้ ข้างหลังแมลงน้ำมันไว้ก่อนต้องการแมลงน้ำธรรมดา แมลงน้ำธรรมดาอยู่ไหนเอ่ย ตัวนี้ยังไม่ได้กันเนี่ยอันนี้ใส่อาหารไปยัง เฮ้ยจะตื่นแล้วอ๋อยังไม่มีใครใส่เบอร์รี่เลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเมื่อกี้พี่บอลแบบงงๆ ใส่เข้าไปครับ ตื่นไวนะเนี่ยดูแล้วอ่ะ เรียบร้อยครับผม ตื่นค่อนข้างไว ไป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 จริงๆพาราซอมันไม่ได้ตื่นง่ายขนาดนี้ทำไมตัวนี้ตื่นง่ายจังวะงั้นแสดงว่าตัวแรกที่พี่บอลตีสลบก็น่าจะตื่นแล้วอะดิใช่ปะ เมื่อกี้จริงๆตรงนี้มันน่าจะมีอีกตัวหนึ่งตัวนี้หรือเปล่าที่ผมตีเอาไว้ เดี๋ยวดูแป๊บ มีโอกาสใช่เว้ย งั้นเดี๋ยวเอาใหม่ เอาละเราจะตีให้สลบใหม่ ล็อกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ทีนี้ฟาดคอฟาดคอ เอา2ตัว เพราะว่าเดี๋ยวจะให้พี่บีขี่ด้วยเราต้องมีสัตว์3ตัวนะครับอย่างน้อยใน part แรก ขอไปขอไปขอไป โอ้โหแตกแตกต่อยต่อ เรียบร้อยล่วง ก็จะล่วงได้ นี่แหละตัวนี้คือตัวแรกเพราะว่าค่าหิวมันลดแล้วนะครับสังเกตจากค่าหิวได้ง่ายๆเลย แล้วก็ใส่เบอร์รี่ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเรียบร้อยครับผมตัวที่2กระติกเลือกเอาตัวไหน อีกตัวหนึ่งให้พี่บีแต่พี่บีไม่รู้อยู่ไหนเดี๋ยวพี่บอลไปตามหาพี่บีก่อนพี่บีอยู่ในรูนี้ปะเนี่ย
อยู่นี่
เดี๋ยวเสียงอยู่ไหนเนี่ยเอ้าโอ้โห
โอ้ย พี่บอลมันยังไม่ได้เข้าเผ่า
นี่พี่บอลเดินทางมา อย่างไกลเลยเนี่ยเพื่อตามหาพี่บีคนเดียวเนี่ย ยังไม่รู้เลยว่าจะรอดหรือเปล่าพี่บีรีบเข้าเผ่าเลยได้ไปเกิดที่เตียงได้โอเคแล้วพี่บีเข้าเผ่าแล้วนะครับเรียบร้อยฆ่าพี่บีทิ้งเลยพี่บีตายนะ
ว้ายพี่บอล
ตายไปเลย ให้พี่บีไปเกิดที่เตียงเว้ยไม่ใช่อะไรเพราะมันอยู่ไกลมากนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่บอลเดินไปเองพี่บีไม่มีทางที่จะเดินไปถูกอยู่แล้ว เอาละเดี๋ยวเราจะไปรวมตัวกันด้านนู้นนะครับทุกคนเอาละตอนนี้พี่บีมาเกิดแล้วพี่บีตามพี่บอลมาเลยลงล่าง ลงล่างลงล่างลงล่าง พี่บีตามมา ไว้หน่อยนะ เดี๋ยวนี้พี่บอลจะพาพี่บีรอดเองไม่ต้องกลัวพี่บีข้างหน้า raptor หลบหลังพี่บอลไว้
แล้วอาวุธมีอยู่ไหนล่ะ
พี่บีหลบหลังพี่บอลเลย ข้างหน้า raptor ไอตัวนี้ต้องล็อกไว้ก่อนอันตรายนั่นแหละ ฆ่ามันไม่ต้องเอามันไว้ ยิงมันให้ตาย ยิงมันให้ตายอย่ามาเก๋าแถวนี้ รู้บ้างใครคุม รู้บ้างใครคุมไม่ตายอีกเหนียวอ่ะมึงอ่ะเรียบร้อยโอ้โหเลเวลตั้ง64ยางโด หลกหนังมันมา หลกหนังมันเลย เรียบร้อยไอสองตัวนี้โดน raptor เล่นพี่บีตามมาพี่บีตรงนี้กินน้ำได้ หิวน้ำมากกินน้ำก่อน นี่แหล่งน้ำบาดาลเว้ย ไม่มีวันหมดตรงนี้ ถ้าใจดีวางเครื่องเจาะได้เอาแต่เริ่มแห้งเหมือนกันเว้ยกินหลายๆคน เมื่อกี้ตอนแรกมันเยอะกว่านี้เอาลงล่างเลย ลงล่างเลยพี่บีเดี๋ยวจะมีไดโนเสาร์เราแล้ว ตามมาตามมา ไดโนเสาร์เราอยู่ด้านหน้า เดี๋ยวเราต้องสร้างแคมป์ใหม่ เพราะว่าแคมป์ที่เรามีนี้รู้สึกว่าจะกากเกินไป ไดโนเสาร์ไปไหนหมดวะจริงๆมันน่าจะอยู่แถวนี้เนี่ย ตามไอ้กระติกไปหรือเปล่านั่นไงเหมือนจะเห็นพาราซอแล้วนั่นน่าจะของเรา นี่ไง มาเลยมาเลย พี่บีตามมายังวะเนี่ยมาแล้วเอาพี่บี
มาแล้วมาแล้ว
เร็วเร็วเร็วเลือกเอาเดี๋ยวทำที่ขี่ให้พี่บีก่อนดีกว่านะตอนนี้ เอาล่ะพาราซอ พี่บอลคนเดียวก็แบกทีมได้แล้วน้องๆด้วยความเก่าของพี่ ที่ขี่พร้อม มาเลยเติมที่ขี่กว่าจะเจอพี่บีได้วันนี้ก็ค่อนข้างที่
มีตายไป100 รอบแล้วเนี่ย
จะใช้เวลานาน <laughs> ตายเป็นร้อยพี่บีบอกตายเป็นร้อยแล้วนะครับเอาละวันนี้เราก็ได้ทำการติดตั้งที่ขี่นะครับให้กับไดโนเสาร์เราไปเรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็อยากจะดูพวกเรามาบู๊กันต่อใน part หน้าก็ต้องกดไลค์ให้กำลังใจกันไว้ก่อนนะครับฝากแชร์กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับผม